วันนี้มาในมุมแปลกๆครับ พรรณRhymes ของเรา อี พี พิเศษอีกแล้ว กูพิเศษทุก อี พี ไม่มี อี พี ที่อะไรปกติทางนั้น นะฮะวันนี้มาอยู่กันที่บ้านของผมเองกับ โฟร์แบง และชาวแก๊งครับผมตบมือ
Yes sir สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
พรรณRhymes ครับอย่าลืมไปเจอกันได้ร้านเยิ้มๆที่ อาร์ ซี เอ ถึงแม้วันนี้จะไม่ได้อยู่ที่ร้านเยิ้มๆ อาร์ ซี เอ ก็ตาม
เปลี่ยนสถานที่นิดหน่อย
ขอบคุณสำหรับสถานที่ด้วยครับผมแต่ว่าวันนี้ไอ้ไบอันมันลืม ขึ้นหน้าไบอันมาเป็น ซี จี เดี๋ยวแปะไว้อยู่ตรงนี้ นะครับไม่เป็นไรครับไบอันมีงานยุ่งวันนี้เลยมาไม่ได้นิดนึงเดี๋ยวต้องมาที่ สถานที่พิเศษก็คือบ้านของผมเองไม่เคยนี่เป็น อี พี แรก ตั้งแต่ทำ YouTube มา ห้าถึงหก ปีที่ให้ดูว่าบ้านหน้าตาเป็นยังไง
<laughs> บ้านสายทองชีพ
โบแบงครับผมเดินทางมารถติดไหมครับ
ครับผม นิดหน่อยพี่แต่ได้อยู่
ใช่ไหมรถติด โบแบงบอกว่ารถหายากจัดเพราะบ้านอยู่ไกลปะวะถ้ามาเนี่ยไกลปะ
รู้เรื่องเลย อืม ใช่พี่ ไกล
ประมาณกี่โล
เกือบยี่สิบโลได้พี่ยี่สิบหกยี่สิบหกโล
ไม่ไกล ไม่ไกลอยู่ไม่ไกลหรอก
อะไร โอเคโอเค
ไม่ไกลไกลอยู่ยี่สิบหกโลทุกคนก็มาครับรายการเราเรามีแค่ใจและปุ้นจากร้านเยิ้มๆแบ่งให้เท่านั้นโฟร์แบงครับผม
Yes sir
เป็นไงบ้างเพิ่งปล่อยอัลบั้มโฟร์มิวไป
ก็ดีครับพี่ฟีดบง feedback ดีคนก็เอาด้วยกันเยอะเลยผมเห็น
feedback นี่แปลว่าอะไรนะ
<laughs>
เรียกว่าเป็น จริงๆแม่งแทบจะเป็นอัลบั้มที่เป็น collaboration จริงๆทั้งอัลบั้มอัลบั้มแรกๆในไทยเลยปะ
ชัวร์ครับพี่ผมก็
ที่เป็นแบบคน X กันสองคน
ใช่พี่ผมก็ยังไม่เคยเห็นคนทำเหมือนกัน
แบบทั้งอัลบั้มเลยเนาะจริง
ใช่ เขาก็มี
รู้สึกยังไงกับกระแสที่คนพูดถึงอัลบั้มของเราในโลกอินเทอร์เน็ตบ้าง
ก็มีทั้งดีไม่ดีนะพี่ในส่วนดีมันก็เกินคาดผมก็ไม่คิดว่าคนมันจะเอากับเพลงแนวใหม่อะไรที่แบบไม่เคยฟังกันมาก่อนขนาดนี้ มันอาจจะไม่ใหม่แต่คือแบบ sound ในคนไทยก็อาจจะยังแบบไม่เคยได้ยินผ่านหูกันมาก่อนอะไรเงี้ยพี่
อือฮึ
ดนตรีหนักๆใช่พี่แรปรัวๆแรปเร็วๆเนื้อหาแรงๆ
เออใช่ใช่
attack damage นิดหน่อย แต่แบบเขาก็ดีกัน
จริงจริงๆเพิ่งออก Ghetto Boys ไปเองใช่ปะ
ใช่ครับพี่ประมาณสิ้นปีที่แล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิด
อย่างนี้ใช้เวลานานทำนานไหมไออัลบั้มโฟร์มิวที่เพิ่งปล่อยไป
ถามว่านานไหม process ในการอัดไม่ค่อยนานครับพี่มานานตอน mix master เพราะว่าผมกับเจก็ทำเอง mix master กันเอง
process การอัดเพลงกับเจเป็นไงบ้างเผื่อชาวแก๊งอยากรู้หนุกว่าวะเข้าสตูดิโอ
โคตร มันเลยก็สตูดิโอ home studio เลยนะพี่แบบมันมัน trap ๆก็แลกกันช่วยกันแบบว่าแลกบาร์แบบโยนบาร์ถามแบบเออบาร์ต่อไปจะแบบแรปอะไรพวกผมก็ ส่วนใหญ่พวกผมจะแบบฟรีสไตล์กันหน้าไมค์หมดเลยพี่
อืม
เกือบจะทั้งอัลบั้ม
ชัวร์ อย่างนี้ไปรู้จักจานเจวันมิวได้ไงครับจาน
รู้จักกับเจแล้วพี่ผมก็รู้จักผ่านพี่เกียร์ครับพี่ Shout out to Big Yasin
อืม ชัวร์
พี่ชายผมเองตัวนี้ ก็เขาตอนแรกผมก็เป็นคนทำเพลงอย่าง underground วิวแบบสี่ห้าพันเลยพี่แล้วพอคราวนี้พี่เกียร์เขาก็แบบ
อืมอืม
เห็นว่าแบบเออ sound นี้มันก็ได้วะเพราะว่าเขาก็เป็นคนที่ผมทำอะไรเงี้ยดีทอยแบบเป็นคนมาป้ายยาผมแนะนำผมเขาก็เอาไปแนะนำให้เจฟังพี่แล้วเจมันก็ชอบ
อืมอืม
มันก็ชอบแบบว่าฟังเพลงผม อะไรอย่างงี้แล้วก็แบบมีทักมาบ้าง direct มาบ้างอะไรอย่างงี้พี่ผมก็ ตกใจเลยตอนแรกแบบ one mil นี่พี่ผมไม่คิดเลยว่าแบบเออ
เออ
จะมาแบบมาแบบ
<laughs>
ผมตกใจจริงตอนแรกเพราะผมไม่เคยเห็นแบบเจแบบ collab กับใครหรืออะไรยังไงกับใครแบบง่ายๆอะไรเงี้ยพี่ผมก็ฟังเพลงเจมาตั้งแต่แบบผมเริ่มทำเพลงอะไรเงี้ย
อืม
ก่อนจะทำเพลงด้วยซ้ำ
อย่างนี้มีใครเป็นแรงบันดาลใจในการทำเพลงตั้งแต่แรกวะ
ผมชอบฟังต่างประเทศพี่ ผมแรกๆไม่พี่ผมเล่นต่างประเทศสิต่างประเทศผมแรกๆผมก็ฟังเยอะพี่ผมก็ฟังแอตแลนตาบ้างอะไรเงี้ยพี่แล้วก็ย้ายไปซาว
ต่างประเทศนี่คือชื่อศิลปินหรือว่าไง <laughs>
แอล เอ
อือฮึ
นิดหน่อย แต่แรกๆผมก็ฟังพวกยังเติร์กกันหน้าอะไรเงี้ยครับพี่ผมก็ดูไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตเขา
อ่า ชัวร์ ก็น่าออกอัลบั้มใหม่ผอมจัดอะ น่าจะเครียดจัดอะ
เคลียร์ชัวร์
พวกดูทรงรู้เลยมึงเครียดแน่ๆและผอมขนาดเนี้ย
แบบเพิ่งออกมาด้วยอะไรอย่างงี้ด้วยปัญหารุมเร้าผมเห็น
<laughs> ปัญหารุมเราจริง
ตัวผอมเลย
แต่ในอย่างในอัลบั้มโฟมิวเงี้ย รู้สึกยังไงที่ sound แม่งเป็น sound ของกูรู้สึกว่ามันเป็นมึงไป influence ไอเจมากกว่าเจมา influence มึงด้วยซ้ำมึง get ปะ
อ่าอ่าอันนี้ผมก็ได้ยินมาบ้างพี่
อืม
แต่สำหรับผมผมก็ว่า
สำหรับอัลบั้มนี้นะซึ่งมันมันก็ไม่ใช่เรื่องดีหรือไม่ดีแต่แค่คิดว่าแบบปกติถ้าจะไป collab กับศิลปินดังๆสักคนอาจจะเป็นมึงที่ต้องไปเกาะ sound เขา get ปะอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่าไอ้อันเนี้ยคือพวกมึงมาสร้าง
ไปใช่พี่ใช่
sound sound นี้ด้วยกันอะ
อืมมันก็อาจจะเป็นความใหม่ของไอ้ดีทอยด้วยมั้งพี่
อืม
ผมว่านะแล้วเจมันก็อินด้วยช่วงนั้น
ชัวร์ชัวร์
ใช่
ทำไมถึงต้องเป็นแนวดีทอยวะ
ดีทอยเหรอพี่สำหรับผมอะผมก็เป็นคนที่มาจากแบบสลัมอยู่แล้วอะพี่ไม่ใช่ไม่ใช่
ดีทอยอ๋อโอเค
เขย่าสลุด เลย
What's up man
ผมก็เป็นแบบเด็กที่มาแบบพวกสลัมอยู่แล้วพี่แล้วผมดูดีทอยส่วนใหญ่มันเป็นเมืองที่พังจัดๆข้างในอเมริกาเลยพี่
อือหือ
sound ที่มันทำกันก็จะเป็นแบบแรปชีวิตแบบตรงไปตรงมาจัดๆพี่อย่างเช่นมันพูดแบบตื่นมากูได้เงินหมื่นหนึ่งแล้วกูเอาเงินหมื่นหนึ่งนี้ไปขายยาที่อะไรมันก็จะแรปแบบนั้นเลยพี่
อือหือ
แบบนั้นแบบตรงๆเลยไม่มีแบบใช้คำแสลงเพิ่มเติม อาจจะมีบ้างแล้วแบบผมก็มาดูว่าแบบช่วงนั้นพูดตรงๆก็มีแต่สแลสลามนะพี่
อือหือ
ใช่ผมก็แบบหาอะไรที่แม่งใหม่ๆวะที่แม่ง different กว่าคนอื่นวะผมก็เออเนี่ยลอง
อือหือ
แต่ตอนแรกผมยังไม่อินดีทอยเท่าไหร่ บิ๊กเส้นก็เริ่มมามาป้าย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 เรื่อยๆป้ายเรื่อยๆป้ายเรื่อยๆป้ายจนผมแบบติดเลยเพราะตอนแรกผมเป็นคนแบบฟัง
<laughs>
West Coast อะไรอย่างเงี้ยพี่
อือหืออือหือชัวร์
คลับแบบ sound แบบขับขับนิดหน่อย G-funk อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมชัวร์ชัวร์ เดดด็อกฟิฟตี้เซนเลยเงี้ยเหรอ
อืม นิดหน่อยนิดหน่อยพี่แต่ผมจะฟังพวกยุคใหม่มากกว่าพวก
ชัวร์
เอ โอ จี ซี พวกชาลายมาเฟียอะไรเงี้ยพี่
อ่าฮะอ่าฮะพวกชอลาอย่างนี้กูอยากรู้คำจัดกำจำกัดความของคำว่าสลัมของมึงวะ ที่มึงเจอมามันหน้าตาแบบเป็นยังไงบ้างวะ
พี่จะเอาประมาณไหน
หรือมึงคิดว่าในประเทศไทย
สลัมเยอะนะพี่ประเทศไทยผมว่าสลัมเยอะก็คือแบบถ้าพูดถึงต่างประเทศก็ประมาณชนบทประมาณนั้นครับพี่เป็นแบบ
อืม
บ้านผมนะพี่วัดพระแก้วเนี่ยผมอยู่ข้างๆวัดพระแก้วเนี่ยแต่แบบซอยบ้านผมแม่งแบบ พังทั้งซอยอะพี่แบบเป็นซอยที่แบบคนจนอยู่ทั้งซอย
อืม
ตื่นมาตอนเด็กๆผมก็เจอแบบ คนดูดยาหน้าบ้านผม ข้างๆบ้านก็ขายยา
อืม
เดินไปท้ายซอยแม่งก็มีแต่ยาอีกอะไรเงี้ยพี่แล้วก็แบบมีแต่เรื่องแบบ ชกต่อยตีกันนู่นนี่นั่นทุกวันแบบ มัน street อะพี่มันรู้สึกว่าแบบ ชีวิตแบบสลัมมันก็น่าจะมีทั่วประเทศนะพี่แบบคลองเตยบ้างอะไรอย่างเงี้ยพี่สลัมของผมผมว่ามันก็เป็นแบบ คนที่แบบ broke มั้งพี่แบบจนบ้านแบบ บ้านเหมือนไม่ใช่รูปทรงบ้านนะพี่เป็นซอกซอกเล็กๆมีไม้มาต่อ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 
อืม
อะไรอย่างเงี้ยพี่ประมาณนั้นมากกว่า
ถ้าอย่างนี้กูอยากรู้ว่าแบบตอนที่มึงทำมึงหวังว่าแม่งจะต้องได้เงินจากตรงนี้ปะ get ว่าบางคนแม่งเริ่มทำฮิปฮอปเพราะชอบทำเฉยๆบางคนก็คิดว่าแบบเชี่ยกูจะต้อง make it ให้ได้จริงๆกูจะต้องประสบความสำเร็จกูจะต้องรวยให้ได้ไม่ว่ายังไงก็ตามอะ get ปะ
อืม get get พี่ เอาตรงๆตอนที่ผมเริ่มทำผมก็แค่อยากมีเพลงฟังกับเพื่อนในวงพี่ ผมรู้สึกว่าผมแรปเพลงพวกเขามาเยอะแล้วผมร้องแม่งได้ทุกเนื้อเพลงแล้วแล้วถ้าวันหนึ่งแม่งมีเพลงพวกผม แล้วพวกผมร้องกันเองบ้างอะไร มันจะเป็นความรู้สึกไงวะแล้วผมก็เริ่มทำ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 ไปแรกๆอะมันยังไม่รู้หรอกพี่ว่ามันจะสามารถหาตังค์เลี้ยงชีพเลี้ยงตัวเองได้จริงๆแต่พอแบบเราทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็เริ่มจับทางเริ่มดูนู่นดูนี่ดูแบบ
อืม
trick คนนู้น trick คนนี้แล้วแบบเราก็มาดูแบบเออเราสามารถทำอะไรได้ในจุดเราได้มั้งวะ ผมก็ต่อยอดไปเรื่อยๆต่อยอดไปเรื่อยๆ ได้คำแนะนำดีด้วยพี่ อะไรอย่างเงี้ยคนรอบข้าง
อย่างนี้ไปเจอไอเกียร์ตั้งแต่แรกได้ไง
ผมเลยพี่ผม
อ่าอาจารย์
ไม่นี่เลยพี่ผมเป็นเด็กที่ชอบ spoil เพลงลง ไอ จี
อ่าฮะอ่าฮะ
สักสามสิบวิสิบห้าวิแบบวันนั้นผมอัดเพลงเสร็จปัง ผมก็ spoil ลง ไอ จี บียาเส้นก็ทักผมมาแบบเฮ้ย สาวเองแม่งได้ว่ะคำเองแม่งได้ว่ะพี่ยังไม่ค่อยเห็นใครทำในไทยเลย เอาแบบ พี่ขอเพลงนั้นมาทำได้ไหมแล้วเองมาทำกับพี่ได้ไหมเดี๋ยวพี่จะปั้นเองเองอะไรเงี้ยแกก็พูดออกมาตาม
อือฮึ
feel ตอนนั้นนะ
อือฮึอือฮึ
ผมก็บอกมาดีพี่ผมก็ เขาเป็นคนแรกเลยพี่ที่แบบทำให้ผมได้แรป beat แบบ official ครั้งแรก ที่แบบไม่ใช่ beat YouTube
กดบีทให้ใช่ป่ะเออชัวร์ชัวร์
ที่แบบไม่ใช่ free beat หรืออะไรเงี้ย
จริงบิ๊กยาเซ่นแม่งเป็นคนที่แบบอัปเดตตลอดแม่งอัปเดตจริงๆแม่งลั่งล่าหาเพลงฟังไล่ฟังใครใหม่แม่งฟังหมด
จริงพี่ จริง จริง หมดสาวใหม่เพลงใหม่อะไรใคร drop แบบแกเอาหมด
จริง จริงอย่างนี้ก็ต้องให้เครดิตบิ๊กยาเซ่น
ใช่พี่ชาวเราบิยาเซ่เลย
ส่วนหนึ่ง จริงครับ
พลาดไม่ได้พลาดไม่ได้
กลับมาที่อัลบั้ม โฟร์ มิล ดีกว่า
Yes sir
ชี้ปล่อยไป ก็มีโดนด่าบ้าง
มีบ้าง
นิดๆหน่อยๆแต่เรื่องธรรมดามีคนชมก็มีคนด่าอย่างนี้พอมีคนเริ่มรู้สึกมีคนด่าบ้างแม่งอาจจะเป็นแรงกระแทกครั้งแรกของมึงเลยมึงรู้สึกยังไงมึงวะ
นิดนิดหน่อยๆมีอยู่แล้วพี่เรื่องธรรมดา มีคนชอบต้องมีคนเกลียด Don't give fuck เลยพี่ ผมพูดจริงผมพูดจริงผมแบบไม่ค่อยสนอะไรพวกคอมเมนต์นะพี่เพราะมัน
<laughs>
ตัดสินเราจากแค่หน้าจอจริงๆมันไม่เคยมานั่งอยู่กับผมแบบเพื่อนผมหรืออะไรเงี้ยไม่เคยมาสนทนาด้วยไม่เคยมาเลยเดี๋ยวผมก็แบบมันอาจจะแบบวิจารณ์ในส่วนของมัน
อืม อืม
อะไรที่มันไม่ดีผมก็แค่ไม่ฟังอะไรที่มันอาจจะตรงกับเราจริงๆผมก็เอามา
อืม
adapt บางที บางทีเฉยๆ
กูจะบอกว่าทำไมอยู่ไปอยู่มามึงเริ่มหน้าตาเหมือนไอเจขึ้นมาเรื่อยๆวะ
เอ้า
แบบไอ้เหี้ยดูทำไมมึงเริ่มหน้าตาแบบเหมือนวันมิวไปเรื่อยๆแล้ววะ
ไม่เหมือน พี่เชื่อว่าแต่ก่อนผมเคยหนักแต่ก่อน
ใช่ปะ
เต็มแต่ก่อนผมเคยหนักร้อยยี่สิบโลนะเว้ยพี่
ใช่เหรอ
จริง no cap no cap พี่ถามเพื่อนผมทุกคนได้เลย
พวกมึงเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่แรกเลยปะ
อยู่กับผมตั้งแต่เด็กเลยพี่มอส อันนี้เพื่อนผมสมัยเรียนพี่
เย้
อันนี้คนที่ทำให้ผมได้รู้จักการทำเพลงแบบหากินด้วยตัวเองแบบจริงๆจัง
อย่างนี้อะไรที่ทำให้ ให้ ไปเริ่ม ลอง ยาเสพติด วะ
พี่ดูสังคมผมดิ แบบพี่แบบผมตื่นมาผมก็เจอแบบคนในซอยเล่นกัน ผมเจอเพื่อนผมเพื่อนผมก็เล่นกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบวัยรุ่นนะพี่ถ้าแบบพูดตรงๆเลยมันก็ต้องมีลองบ้างอะไรบ้าง
อืม
แบบผมออกไปเจอคนข้างนอกมันบอก
จริงเพราะว่าเพราะว่าสภาพสังคมด้วยแหละปะ
ใช่ครับพี่ ผมก็ไม่โทษสังคมนะพี่ผมโทษตัวผมเองมากกว่าที่อย่าไปรู้อย่าไปลองอะไรแบบนี้
จริงทุกคนแม่งก็อยากลองกันหมดทั้งนั้นแหละ
ใช่ ใช่
ใช่ปะล่ะ ถึงเวลาอยู่กับเพื่อนอะ
ใช่มันก็ต้องแบบมีหน่อยวะ
เพื่อนซัดก็ขอหน่อยอะ
ความรู้สึกมันเป็นยังไงวะ
ของใหม่ก็ขอลองอะตลอดอะไอ้เหี้ยเอ้ย
ความรู้สึกมันเป็นไงวะไอ้เหี้ย
จริง เลิกมานานยัง
ดีเลยแหละ โอ้ยก็ตั้งแต่ทำเพลงพี่
ตั้งแต่ทำเพลง
เริ่มก่อนเริ่มทำเพลงผมก็หลุดออกมาเลย
โอ้ยงั้นก็แปลว่าส่วนหนึ่งก็เพราะเป็นเพราะว่าเลิกอะไรพวกนี้ก็ด้วยแหละถึงได้ทำมาทำเพลงมา
ใช่พี่
ทำไมถึงได้ทำเพลงด้วยกันครั้งแรกดีวะที่ทำไมถึงได้เริ่มทำเพลงดีวะ ทำไม
นี่พี่
ครั้งแรกที่คุณทำเพลงเป็นมันเกิดอะไรขึ้นครับเพราะมึงบอกว่าเป็นคนพาทำมาทำเพลงใช่ปะ
ใช่พี่ครั้งแรกเลยนะพี่ครั้งแรกเลยคือมันอะนั่งอัดอยู่มันก็นั่งฟรีสไตล์ไหลของมันอะไรในบ้านแล้วผมเดินเข้าไป
อือฮึ อ่าฮะ
ก็บอกมาดิ มันเรียกผมเลย
<laughs>
แบบมันรู้อยู่แล้วผมเป็นคนแบบชอบร้องเพลงชอบอะไรอย่างเงี้ยพี่มันก็แบบมันก็เรียกแบบไม่คิดอะไรพี่ผมก็เออลองไปอัดดิอัดแบบยังให้ต้องให้มันนั่ง
อือฮึ เก่าให้
สอน flow อยู่เลยพี่ก็แบบเฮ้ยเฮียต้องลงลงนี่ลงนี่นะอะไรอย่างงี้ คน mix ให้อะไรให้แต่แบบเพลงกากๆพี่เพลงแรกในชีวิตพี่ก็น่าจะรู้ว่ามันเป็นไง
เย๊ ชัวร์
ใช่
แต่ว่าหนุกจัดอะ
ใช่พี่ผมทำแบบไม่คิดอะไรเลยจริงๆใช่พี่
ตอนทำหนุกจัดอะแต่ตอนไปฟังนี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยแบบมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยตอนนั้นอะ
กาแต้ม
จริงนะแบบทำไมตอนฟูฟังมันเพราะมากเลยวะ
รักน้องน้อยวะถ้าผมจำไม่ผิดจริง
มันเพราะ จริง พอหลายๆปีกลับไปฟังยิ่งฮาเลยยิ่งแบบเอ้ยเหี้ยเอ้ย
เราแม่ง จริงพี่แบบกากจัด
จริง
เฮียแรปเหมือนบ่นเหมือนท่องเลย
<laughs> จริงเหมือนท่องไง
ที่แบบลองเสียงหาเสียง
แต่แบบมันก็เป็นประสบการณ์นะพี่
ชัวร์เขาบอกว่าช่วงลองหาเสียงอะคือช่วงที่นานที่สุดเลยแหละแล้วถ้าเจอเมื่อไหร่แม่งยาว
จริงพี่กว่าจะเจอ ใช่พี่กว่าเจอ sound ตัวเองเลยตัวเองแม่งนานจะยากจะ คำนู่นคำนี่ลองผิดลองถูกเลย
ชัวร์ เดี๋ยวนี้แม่ง มึงว่ามันยากขึ้นหรือว่ามันง่ายขึ้นกับการที่จะทำเพลงให้แม่ง เกิดขึ้นมาได้วะ
ฮิตหรือว่าการทำเพลงขึ้นมาสักเพลงพี่
ฮิต
ฮิต มีทั้งยากทั้งง่ายพี่
อืม
ผมว่า พี่ดู TikTok ทุกวันนี้ดิ
เออก็จริงก็เพียบ
และพวกยากๆก็คือแบบบางที sound มันอาจจะดีอะไรจะดีคนฟังอาจจะเข้าไม่ถึงก็ได้ มีหลายอย่างจากองค์ประกอบทุกวันนี้
อืม เพราะคนแม่งเข้าถึงง่ายอะ
ใช่ ใช่พี่
แต่ว่าคนทำก็เยอะเหมือนกัน
ใช่ครับพี่การแข่งขันสูง ใช่พี่
จริงเยอะจริง
ทุกวันนี้แบบ
จริง
คาดเดาไม่ได้เลยพี่ว่าเพลงใครจะ blow up ตอนไหน
จริงจริง
ผมว่าจริง อยู่ที่กระแส มันอยู่ที่กระแส fanbase ของแต่ละคนเลยพี่
ย้อนกลับไป Ghetto Boys ช่วงที่ปล่อย Ghetto Boys ก็เฟี้ยวอยู่
อืมใช่พี่
ใช่ปะเพลงก็มาเพลงก็มาจัด
ถือว่าเป็น
ตอน Ghetto Boys อะ
อัลบั้มแบบเปิดตัวที่ดีของผมเลยพี่ใช่พี่
เนาะ ใช่ปะ Big Accent ก็ produce เยอะ
ทั้งเพลงทุกทั้งทั้งบั้มเลยพี่แต่ก็มีแบบ
ใช่ทั้งบั้ม ใช่ปะ
collab กับเอสกิโมอีกคนหนึ่ง
เออที่เห็นเห็นไอเอสกิโม
ตัวตึงเหมือนกันตัวตึงเหมือนกันตัวนี้เอสกิโมฝากติดตามกันด้วยเอสกิโมมาแล้ว
ชัวร์ แต่ว่ามันก็ ชื่อก็ถือว่าโชคดีนะที่ได้เจอทั้งเกียร์แล้วก็ได้ ไอเกียร์ก็พามาเจอไอเจ
ใช่ครับพี่
พอดีใช่ปะแม่งก็เป็นจังหวะที่เหมือนแบบแม่งก็มี jump start ที่ค่อนข้างที่จะดี
ใช่ครับพี่ผมไม่ ไม่คิดเลยดีกว่าพี่
จริง Ghetto Boys ผมชอบเนื้อเพลงกูอะถ้าถามกูนะกูจะชอบโฟเว้ยว่าโฟแม่งแปลกโฟมึงอะแปลกแปลกที่หายฟังแม่งแปลกที่หายฟังแล้วแม่งแปลกที่หาย
ผมเป็นประเภทที่ชอบ bar to bar พี่
อืมอืมอืม
ใช่มันเลยแบบหาอะไรแบบเข้ากับ beat ตัวนั้นได้จริงๆแบบอาจจะแปลกมันอาจจะแปลกแต่แบบพอทำ
แต่เฟี้ยวมันเป็นแปลกแปลกที่เฟี้ยวเว้ยไม่ใช่แปลกที่เฮีย get ปะ
แต่แบบบางทีมัน
เมื่อกี้ที่ถามเรื่องแบบฮิปฮอปโน่นนี่นี่นั่นกูจะถามนั่นแหละว่าแล้วจริงๆไม่ก็เป็นจังหวะเวลาแค่แป๊บเดียว
ปีกว่าๆเองพี่พูดตรงๆ
ใช่ปะสำหรับมึงก็เป็นจังหวะเวลาแค่แป๊บเดียว
ปีสองปี ใช่ครับพี่
มันก็ค่อนข้างที่จะกดดันวะหมายถึงว่าต่อจากนี้เป็นต้นไปอ่ะนิดนึงอ่ะ
เอาเรื่องเลยพี่แม่ง
<laughs>
พูดแบบภาษาผมมันแม่งยิ่งสูงขามันยิ่งสั่น
จริง
แบบเรื่อยๆเรื่อย
แบบว่า ไอ้เหี้ยเอ้ยอยู่ดีๆก็มีมามามีอัลบั้มจากวันกับวันมิวอะไรเงี้ย
ๆใช่พี่แต่แบบผมก็คิดอยู่ตลอดถึงแม้แบบคนฟังมันจะมีหรือไม่มีผมก็ทำของผมไปเลย
อืม
หาทางที่แบบผมแบบสามารถเลี้ยงชีพได้อะไรได้เพราะว่าผมก็เริ่มจะจับทางมันได้อะไรอย่างงี้
อืม แปลว่าแล้วอย่างนี้หลังจากนี้มีวางแผนไว้ไหมว่าจะทำอะไรที่แม่งแบบ ได้เอามาเป็นท่าไม้ตายบ้างวะหลังจากนี้มีจะมีอะไรจากโฟร์แบง
ผมก็มีเพลงผมอยู่ตลอดที่มีอัลบั้มหมกอยู่ตลอดมีเพลงอยู่ตลอด พร้อมที่จะถ่าย เอ็ม วี พร้อมที่จะลงอะไรอย่างเงี้ยแต่แค่แบบ
อืม
เวลามันยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะตอนนี้ผมก็ยังมีโปรเจกต์กับเจอยู่ผมก็ต้องเคลียร์ให้มันเสร็จไปเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์
อืม อืม
แต่มาแบบทับมั่วซั่วกันมันก็ลวนผม
จริงจริงจริง
ใช่
ก็แปลว่ายังไม่ได้มีโปรเจกต์อะไรสำคัญสำคัญยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้น
ยังครับพี่แต่เร็วๆนี้จะมีคอนเสิร์ตโฟร์มิวนะครับผม
จริงกูเป็นพิธีกร
Yes sir
นะ ไปเจอกันได้ที่งานด้วย
ห้ามลืม
จริงครับไปเจอกันได้ที่งานคอนเสิร์ตโฟมิวครับ
ใช่ Warpgvng พิธีกร เธอแน่ผมบอกเลย
เดือดแน่เดี๋ยวผมจะลงไปมอสกับทุกคนรอบที่แล้ว ผมจะลงไปมอสกับเพื่อนเพื่อนเอง
<laughs>
กูเลยถามเรื่องเกตโต้งเกตโต้แล้วแหละเพราะ จริง ทุกๆคนอ่ะ แม่งก็มี get ปะ มันคงมีความลำบากของตัวเองอ่ะ แต่ในความลำบากนั้นอ่ะมันก็ยังมีคนที่ลำบากทั้งสภาพแวดล้อมอะไรเหี้ยอะไรตั้งแต่แรกมาเลยอีกทีนึงอ่ะที่แบบโอ้โหลำบากจัดอ่ะ
ชัวร์พี่ ชัวร์พี่
จริง
ที่แบบเราคิดว่าแบบเราลำบากไม่มีคนลำบากกว่าเราเยอะเองพวก homeless พวก
ชัวร์ อย่างนั้นนะตอนนะตอนนั้น get ป้าจานที่จานอยู่แบบแถวบ้านจานมันมีความรู้สึกที่แบบสักวันแม่งจะ made it ออกมาได้ป่าวะหรือว่าจริงๆแล้วแม่ง แม่งคือความคิดอยู่ในใจว่าเหี้ยมันก็คงจะอยู่อะไรแบบนี้หรอกแหละมันคงยากอะที่จะออกไปจากตรงนี้ได้อะ
ชัวร์พี่ วันแรกๆผมก็คิดแบบนั้นพี่เพราะแบบสังคมบ้านผมมันก็เป็นวัฏจักรแบบนั้น
อืมมัน
อะไรมานานแล้วพี่
มันมันอาจมันอาจจะแบบ พอมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วมันก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรที่จะต้องมีชีวิตอยู่แบบนั้นไปเรื่อยๆก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นตายร้ายดีอ่ะ
ใช่ใช่พี่ ใช่ ใช่ ใช่พี่แต่แบบผมก็เพิ่งมาคิดได้ตอนแบบสองพันสิบเก้าสองพันยี่สิบเนี่ยพี่ว่า ชีวิตจริงๆมันคือเฮียอะไรวะเราต้องทำอะไรแล้ววะ
อืม มันมีแบบข้างบ้านมึงหรือว่าแถวบ้านมึงที่แม่งแบบโอ้เฮียมันก็มันก็ลำบากแหละแต่มันก็ไปเรียนแล้วเรียนเก่งจัดสอบได้ที่หนึ่งแล้วมันก็แบบเอาตัวรอดของมันได้อย่างเงี้ยเนาะแม่งเป็นไปได้มั้งวะ
ไม่กี่คน
มีนะก็มีนะ
แต่ก็มีใช่ป่ะ
มีพี่มีผมเห็นมีไม่กี่คน
แบบว่าจะเป็นแบบว่าไม่ค่อยยุ่งกับใครเลยคนในซอยอย่างงี้
ใช่พี่อยู่แต่บ้านอะไรเงี้ยเขาก็แบบน่าจะแบบรู้ทิศทางชีวิตของเขาเองว่า
อืม อืม
เขา
อืม
เขาต้องไปทิศทางไหน
มีเส้นทางของเขา
เด็กในซอยอะ
ใช่ แล้วผมมันก็เป็นกลุ่มก๊วนนะเนี่ย
อืม
ก็ลากผู้ชายเจนเดียวออก
เจน
เออ
มากันหมด
เดียวกัน
ชัวร์ใช่
เลย
อยู่เจนเดียวกัน
ใช่ใช่ มันก็ถ้าอยู่แถวบ้านมันก็ตั้งแต่เด็กอะตั้งแต่แบบปั่นจักรยานนี่อะไรด้วยกันตั้งแต่เด็กเดินเถอะไปเรื่อยอะ
ใช่ ชัวร์พี่ ใช่ใช่ ผมก็ลากเจนเดียวออกมากันหมดเลยแต่มันก็มีนะพี่คนที่แบบเขาไปเรียนสูงๆแต่แบบอยู่ในซอย
อืม
กลับมาอยู่แต่เขาส่วนใหญ่เขาจะอยู่ในบ้านของเขาอย่างเดียวเลย
มีแต่อยู่ของเขา
อ่านหนังสืออยู่
ใช่ไม่ยุ่งกับใคร
ชัวร์
พวกผมก็แหกไป
ชัวร์
ผมแบบเคยอัดอัดเพลงอยู่ไงพี่ป้าข้างบ้านมันแบบเปิดประตูมา เฮ้ย มึงสวดมนต์เฮียอะไรเนี่ย
<laughs> ใช่เหรอ
จริงๆมึงสวดมนต์เฮียอะไรกันเนี่ยเฮียนกหูรำคาญ
แบบ มันบ้านมันติดกันสัตว์มันทำอะไรไม่ได้อะ
เออ เข้าไปสุดซอยนี้มันก็จะเป็นตรงริมคลองอ่ะเออริมคลองอ่ะ
ใช่พี่มันจะไม่ใช่มันจะติดแบบนั้นเลยพี่มันจะเป็นแบบบ้านผมมันจะบ้านแบบซอกซอก
เออ get ป่ะริมคลองแล้วมันติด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 แล้ว
เพราะผมบ้าน
ซอกซอก
แล้วก็มีซอยแคบแคบแค่เนี้ยใช่
ก็ยามหลบมุมแล้วนะ
ใช่ใช่
ป่ะ มอไซค์ผ่านคันเดียว
ใช่
ก็ได้ยินเลย
ซอยผมมอไซค์ผ่านไม่ได้ด้วย
แล้วก็ อืม
แต่แบบทุกวันนี้ป้าคนหนึ่งเขาว่าเฮ้ย กูขอลายเซ็นมึงหน่อยดิ
จริงป่ะใช่เหรอ
จริงนนจริง
เฮ้ยแต่ว่าผมก็ไปถ่ายเอ็มวี
เฮ้ยดังแล้วดิ
ในซอยอย่างเงี้ย
เอาต้องขอลายเซ็นมึงก่อนเนี่ยก่อนจะดังอีกเนี่ย เออบอกครับผม
จริง
โคตร
แต่นี่ก็เพิ่งเริ่ม
ใช่เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
เริ่ม
รู้ รู้ตัวดี
บอกเลยก็ขอเป็นสัมภาษณ์แรกที่มาสัมภาษณ์ไว้ก่อน
ผมก็มันก็มีแบบ
เดี๋ยวมี อี พีอื่นๆอีก
ทักมาอยู่พี่แต่แบบผมไม่ได้บอกผมแบบ ต้องพี่คนเดียว
บอกเลยต้องมี อี พี อื่นๆอีกเป็นล้านฮะล้าน
ไปเชียว
อีพี ครับ
ไปเชียว
อี พีในหน้าก็คือเรียบร้อยแล้ว จริงแต่แม่งก็ถ้าเกิดว่ามีเงินเหลือๆก็น่า
ชัวร์พี่
น่าแบบไปบริจาคไปช่วยเฮียอะไรเว้ย
อืมผมเห็น
ใช่ปะ
ต่างประเทศทำกันเยอะมาก
จริง
พัฒนาบ้าน
ของไทยแม่งก็ไม่ได้มีใครที่แม่ง เป็นชุมชนอะ
ๆใช่
ใช้คำว่าชุมชนขนาดนั้นบ้านเขาอาจจะบ้านแม่งอาจจะลำบากแต่แม่งไม่ได้มาจากชุมชน
ใช่ อืม อืม
ที่ลำบาก อย่างนั้นดีกว่า
ใช่พี่
กูถามหลายรอบแล้วแต่ว่าทาง Ghetto Boy เขาบอกว่าเขายังไม่มีโปรเจกต์ใหม่ที่จะปล่อยเขาจะทำอันนี้ให้ดีๆก่อน
Yes sir ผมขอเคลียร์โฟร์มิลให้ดีๆก่อนนะครับ
ตอนนี้นะครับผม มึงเข้า เข้าใจไหมเนี่ยแปลว่าจะมี เอ็ม วี
ใหญ่พี่กะจะเล่น เอ็ม วี ใหญ่กันอยู่
อือฮึอือฮึ
สักเอ็ม วี หนึ่งในอัลบั้มให้มันเป็นชิ้นเป็นอันเลยพี่เพราะพวกผมก็ถ่าย เอ็ม วี Movement กันมาเยอะนะพี่ถ้าแบบพูดตรงๆใช่ผมก็เจก็คุยคุยปรึกษาปรึกษากันอยู่พี่
ชัวร์ชัวร์ชัวร์ จริง น่าสนใจ
รอเวลาได้อะไรได้ก็ถ่ายกัน
จริงอย่างนี้การทำงานเปลี่ยนไปป่ะตั้งแต่มาอยู่กับวันมิว ตั้งแต่ได้มาเห็นดีกว่ากูว่า
มุมมองเลยในการทำงานเลยพี่ มุมมองผม
ทั้งสองเลยก็ได้
ก็เปลี่ยนไปครับพี่ แต่ถ้าพูดถึงการทำงานทุกวันนี้ผมก็ยังอัดเพลงกับเพื่อนที่บ้านเหมือนเดิม
อือฮึอือฮึ
อะไรอย่างงี้พี่ยังอะไรเหมือนเดิมแต่แค่แบบมันเป็นทางการมากขึ้นมากกว่าพี่
แล้ว process การอัดอะ
process การอัดอะพี่
เออแบบเห็นไอ้พอไปเห็นว่าคนอื่นๆไอ้เจหรือคนอื่นอัด
ผมก็ยังคง
วันมิวหรือคนอื่นอัดยังไง
ยังคงเป็นผมพี่แต่แค่ผมก็แค่อาจจะทำให้มันแบบ
อืม
sound ดีขึ้น mix ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพี่แต่คือแบบก็ยังคงเป็นผมเหมือนเดิมก็ยังนั่งอัดแต่แล้วแบบ
อืม มีใครที่อยาก collab บ้างไหม
ผมเหรอพี่ ในใจผมตอนนี้นะพี่ ก็อยากอยากผมอยากตอนนี้ผมอยากทำศิลปินต่างประเทศพี่ผมคิดมาไว้ตั้งนานแล้วผมแบบอยากไปนี่แต่แค่ผมยังไม่เก่งเรื่องภาษา
อืม
วันนี้คนที่ผมอยาก collab ผมทำไปหมดแล้วพี่
อืม
ตอนที่ผมคิดตั้งแต่ตอนที่ผมทำเพลง ไปอ่านบ้างอะไรพี่อะไรบ้างมันไปหมดแล้วพี่
เดี๋ยว อ่าเรียบร้อยทำไปหมดแล้ว
คิวตึงๆนี่ไปหมดละ
จริงมันแบบ
จริง
เก็บเรื่อง
มันทะลุยอดผมไปแล้วตอนนี้ผมก็แค่
จริง ไว้ค่อยมาทำอีกถ้ามีโอกาส
เจ๊พี่ผมแค่แบบเดินไปเรื่อยๆพอยังไงผมก็คงต้องได้ทำกับพวกเขาต่ออยู่แล้ว
อย่างนี้คุณจะไปอยู่คงอยู่ค่ายไหมเนี่ย
อาจจะเพราะตอนนี้คุยกับเจอยู่พี่ อาจจะมาประมาณ
อืม
ประมาณนั้น
รอดูรอดู
ใช่
เรื่องที่น่าสนใจครับ ผมบอกเลยครับว่าเป็นหนึ่งในศิลปินที่น่าติดตามแทบจะที่สุดแหละ
เออขอบคุณครับพี่
ในในในซีนใหม่ๆนะ แล้วก็เป็นคนที่ คนที่มาสัมภาษณ์จะบอกว่าชอบ โฟร์แบง มึงจำได้ป่ะไอเซนคนที่มาสัมภาษณ์เวลาสัมภาษณ์ใครก็บอกว่าโฟร์แบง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 
อ่าพี่ อืม
แปลว่าคุณก็จะมีความกดดันอยู่ในตัวมากขึ้นแหละ
ใช่พี่มีอยู่ตลอดผมพยายามผม
<laughs> กดดันกว่าเดิมอีก
ผมเป็นประเภทจัดการกับตัวเองอยู่ตลอด
จริงครับแล้วทุกคนก็รอดู
ใช่
ว่า โฟร์แบง จะเดือดขนาดไหนครับ
ลองครับผมฝากติดตามมันด้วยปีนี้
รอติดตามครั้งหน้า โฟร์แบง มาผมบอกเลยครับว่าครั้งหน้ามาผมว่ามันก็มีเรื่องตื่นเต้นไหมคุยกันอีกมันจะต้องเปลี่ยนไปกว่านี้ภายในเวลาอันสั้นแน่นอน
Yes sir
ฟังคำผมไว้ครับสำหรับวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะมี Rap It Now ใช่ไหม
อ่าฮะ
คิดว่าจะมีโอกาสจะลงแข่งครับ
โอ้โหสำหรับผมอะพี่ผมเป็นประเภท
เออมึงเคยคิดเรื่องไปแข่งบ้างไหม
ต้องไปแข่งผมเป็นคนที่ไม่ชอบแข่งครับพี่ผมรู้สึกว่ามัน อาจจะมีสายเฉพาะจริงพี่แต่สำหรับผมผมว่ามันตัดสินกันเท่านั้นมันตัดสินทั้งหมดไม่ได้อะพี่
จริงแต่บางทีไปแข่งแม่งได้เคล้าไงแม่งไม่ได้แบบไอ้
ใช่พี่ใช่ใช่อันนั้นอันนั้นเรื่องส่วนนั้นผมเข้าใจดีพี่มันได้แบบคนดูทางนู้นทางนี้ทางนั้นได้
อืม เพราะไอ้ไดมอนด์
connection นู่นนี่นั่นพี่
มิลลิสลัน
สลันอะไรก็ไม่ใช่พี่
ก็ได้
ก็ได้มาจากทางนี้แหละอ่ะถ้าเท่าจริงๆอ่ะ
ใช่
ใช่ปะล่ะก็เลยแบบแอบถามดู
ผมเป็นผมเป็นคนไม่ค่อยชอบแข่งอะพี่กดดัน
จริง
ไปยืนอยู่แบบ
เป็นโฟร์แบงอยู่บนเวทีแล้วก็มีแบบ
กลางสายตา
stage เป็นแบบ ghetto กูจะเป็น <laughs> อยู่บนเวทีแล้วแสงปั๊บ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 
ไม่อะพี่ผมไม่ค่อยชอบ
นี่แหละผมบอกเลย รอติดตามกันโฟร์แบงโฟร์มิวเพิ่งออกไปไปฟังกันด้วยเดี๋ยวรอติดตาม เอ็ม วี สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆ
เซอร์ขอบคุณมากครับผมเจอกันครับแกงแกง
เจอกันครับผม
peace.